ในที่สุดช่วงเวลาที่ไม่มีผู้รักษาประตูก็ได้ผ่านพ้นไปนะครับคุณผู้ชมในวันนี้ครับเราจะมาลุยกันต่อเลยนะครับผมแล้วก็ต้องเจอกับแอตมาดริดด้วยนะครับเป็นศึกชิงที่หนึ่งนะครับว่าใครจะได้ขึ้นเป็นหัวตารางของทางด้านของอาลาลิกาสเปนนะครับก็จะเป็นไงก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ อี เอ เอฟ ซี ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมสำหรับ fc25 บริการเติม FC Point ก็มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับและคุณกำลังอยู่กับ fc25 กลับมาอยู่กับลงกาบัญชาเมฆ part ที่ เก้า แล้วนะครับผมและก่อนที่ไปรับชมไม่อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับ part นี้ก็ขอหนึ่งร้อยไลค์เช่นเคยครับและขอคนหนึ่ง Subscribe พาช่องผมไปถึง สามหมื่น Subscribe ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับตั้งแต่ผมทำ fc25 มานี้ก็ได้รับผลตอบรับกลับมาอย่างดีเลยนะขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม มาครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับเกมแรกในวันนี้ครับผมเรามาอยู่กันในศึกโคปาเดลเรย์นะครับผมจะเจอกับเอลเช่นะครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับก็จะไปก็ไปรับชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับผมถ้วยนี้บอกเลยว่าเราต้องเน้นๆหน่อยนะครับเอาละครับวันนี้ฮะนักเตะก็ชุดใหญ่จะหนักจะเต็มเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมในสุดโกครับผมเป็นเลสเตสนะครับในสุดแล้วก็มีโกจนได้ครับถึง stat อย่างน้อยแต่ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เป็นโกแท้ๆครับดีกว่าให้บาเวเด้นะครับผมให้จูดเบลลิงแฮมไปเซฟเนาะไปครับเดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคุณผู้ชมวันนี้เรามากับสายฝนเลยนะครับ
With us for every
มืดตึดเลย มาดูซิว่าวันนี้ลงการต้องทำอะไรกันบ้างนะครับผมเรตติ้ง เก้าจุดศูนย์ หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้ยิงให้ตรงกรอบสามครั้งนะครับได้เลยครับไปลุย บอลมาที่เฟเดริโกบาเวเด้ครับบาเวเด้ไหลมาต่อฮะจังหวะนี้ได้อยู่โรดิโก้มาที่ลงกา ลงกามองครับผมว่าใครครับและมาต่อจากนี้โรดิโก้โรดิโก้อย่างนี้เอาไงตบมาต่อบอลไปที่ลงกาลงกาวิ่งเข้ากรอบแล้วอยู่นี้โอ้โหแล้วโดนชนลูกนี้อะจุดโทษเลยครับ เรียบร้อยฮะลงกาบอกคุณลงง่ายๆเลยครับ
Well, he's a bit fortunate not to
โอ้นี่ฮะแล้วเราเป็นลงกาผมที่จะเป็นคนรับหน้าที่นี้ฮะ แล้วบอลนี้ลงกาบัญชาเมฆเรียบร้อย หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมลงกาจัดให้ โอ้โหเนี่ยบอลจะดีครับผมลงกาบอกอย่าให้ตากูครับยิงมุมมุมคมคมครับโอ้โห
Slotted it home. Nice finish.
นิโก้จังหวะนี้ไงจ่ายเข้ากลางมาต่อครับบอลไหลมาให้ที่ด้านซาวาดอร์ ไปต่อครับผมจังหวะนี้ครับบอลมาที่ด้านของปาโน่ ปาโน่จะเนี่ยฮะดึงยึกไปทีแล้วก็จะไหลไหมไหลมาแล้วผมจังหวะนี้แล้วก็แล้วก็เอาไงครับตบกลับขึ้นมาแล้วยังจังหวะนี้เลเตเซฟได้โอ้โหเอาเรื่องโกเราเอาเรื่องแล้วก็อีกทีก็ลูดิเกอร์ป้องกันไว้ครับ ไปต่อจังหวะนี้บอลไปที่ปาโน่ครับปาโน่ไหลมาต่อที่เฟบาส เฟบาสมาให้ที่เซดริกแล้วจังหวะนี้มาที่เอาเลสครับเอาเลสยิงก็ติดครับผมลูกนี้ชอมินี่ดักมาก็ให้ปาโน่สังงันครับแล้วบอลไหลมาแล้วผมจังหวะนี้ลงมาแล้วก็ นิโก้นิโก้ยิงลูกนี้ก็เอาคู่ข้ามคานไปครับ วินนีจังหวะนี้ครับวินนี
Haven't
ไหลมาต่อนี้ไหลมาจังหวะนี้ลงกลางกำลังวิ่งเลยแต่ก็ไม่ได้ครับคืนมาก่อนครับ
Have to finish one of these chances.
อ่าครับบอลมาต่อจังหวะนี้ครับได้อยู่ลงกลางชาเมฆมีช่องปั่นขวาลูกนี้ไปก็เอาคู่ โรมันเซฟไว้ได้ อ่าแล้วบอลนี้หม่งมาต่อได้อยู่ครับลูก้าโมดริชครับและมาที่จังหวะนี้ลงกา อ่าครับแล้วเหมือนลงกาโอ้โหจะวิ่งได้ยาวๆเลยครับผมลงกาไปครับ มาแล้วจังหวะนี้ลงกาบัญชาเมฆมาแล้วจังหวะนี้ลงกาบัญชาเมฆเรียบร้อย สองศูนย์ โอ้โหฝั่งตรงข้ามไม่ยอมเข้าครับผมลงกาบอกวิ่งสบายๆ นี่ครับบอลเจอนี้ผมดูครับวิ่งมา วิ่งมาอีกทีแล้วก็ยัดเสาแรกไปเลยครับ
But then there are
ไม่อย่างเดียวเรียบร้อยเลยโอ้โหสวยงาม
sure if the keeper thought he was going to go across goal.
มาต่อจากนี้เทียนนะของเบอร์เลอร์แต่นี้เปิดมาต่อได้อยู่ได้อยู่ฮะลูก้าโมดริชมาต่อจากนี้แล้วลงกาลงกาอยู่นี่ลงยิงไกลดูลูกนี้ยกยกข้ามข้ามก็โอ้โหไม่ดีเลยครับ บอลมาที่เฟเดริโกบาเบเด้ไหลมาถึงจังหวะนี้ครับผมก็แทงได้อยู่โมดริชสวยแล้วโมดริชเจ้าเดียวครับโมดริชยกข้ามมาต่อลงกามาแล้วจะจับแล้วก็ยัดเสาแรกโอโดนเสียบโอ้โหอีกแล้ว ใบเหลืองครับ
Well, when you make a
สมควร
it's always going to be a yellow.
อ่าลงกาเอาอีกแล้วผมเจ้านี้ลงกามาเจ้านี้ ยิงโอ้โหเซฟได้ครับ ต่อมาตอนนี้มาให้ที่ลูก้าโมดริชครับลูโมดริชมาต่อที่ฟลองเมนดี้
An exciting
มาต่อจากนี้วินิซุสไปแล้ววินิซุส วินิซุสเจ้านี้เอาไงครับเปิดมาต่อแล้วบอลมาที่ลงกาบัญชาเมฆไม่ได้ครับโอ้โห แล้วบอลนี้ยิงก็ติดแล้วก็โรดิโก้ แล้วก็ตบมาเอาโหแล้วยิงเจ้านี้ครับไม่ได้ครับติดเสาแล้วบอลตบมาตอนนี้ได้อยู่ไหมก็ไม่ได้ครับนะครับบอลมาต่อที่ฟลองเมนดี้ครับจังหวะนี้มาที่ชอเมนี่ครับฟลองเมนดี้ฟลองตบมาต่อบอลมาที่ลูก้าโมดิชครับโมดิชแทงมาต่อแล้วลงกาครับไปฮะสวยเลยโมดิชสวยเลยโมดิชสวยเลยเจ้านี้โมดิชสวยเลยเรียบร้อยแฮตทริกครับผม โอ้โห
Well, let's
โอ้เนี่ยบอลเดี๋ยวนี้ผมแทงมาแล้วก็วิ่งมาสบายๆเลยครับผม
superb. And as
โอ้โหคมคม
one v one with the goalkeeper, He just goes for power and smashes it in the net.
และเปลี่ยนตัวผมฝั่ง เราเอาจูดเบลลิงแฮมเข้ามาแทนลูก้าโม
It's a quality finish.
ดริชครับ นะครับบอลมาต่อนี้เซริกครับส่งมาต่อครับบอลมาที่ด้านของปราโน่ ปราโน่จังหวะนี้เอาไงครับคืนมาต่อบอลมาที่ด้านของเบอร์เกอร์ครับซาวาดอร์จังหวะนี้ตัดสวย และบอลจะจูดเบลลิงแฮมแทงมาต่อครับสวยและลงกาปั่นดูลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสี่ศูนย์ลงกาคนเดียวครับอีกแล้ว โอ้นี่ครับ
Well, let's have a look again.
บอลจะดีครับผมโอ้
And what a ball from Bellingham.
โหจูดเบลลิงแฮมแทงมาโคตรตรงโคตรสวยครับ
And then through on goal, he decides to go for power.
และดูครับผมจังหวะ นี้ครับ ปั่นหนีมือโกไปอะ คมคม
Smashes it past the keeper. And you have to say it was a good finish.
ชูอาจะนี้มาต่อที่ลงกาลงกาตอกมาครับและเล่นมาเร็วเล่นเร็วฮะจังหวะนี้ เกาๆมาต่อที่บอลเด้เกาๆอีกที และเกาๆจังหวะนี้ไงคืนมาต่อที่บอลเด้ไหมสวยครับแล้วบอลมาต่อที่ลงกา ลงกาคืนมาต่อเลยครับเล่นกันเร็วๆจังหวะนี้ค่อยๆหาช่องกันไปครับและจังหวะนี้วินี่จูดเบลลิงแฮมแล้วมาต่อนี้สวยฮะแล้วลงกายิงก็เรียบร้อยครับโอ้โห ห้าศูนย์ครับ หาจังหวะจ่ายไปจ่ายมาเรียบร้อยเลย
Well, here we can see it again.
โอ้ นี่ครับเล่นเร็วมาต่อจนนี้จนหาช่องให้ลงกาได้ครับโหดเกินพวกนี้
Keeper. He's left completely exposed at the back.
ไปต่อที่จูดไปแฮมจูดเจ้านี้มาสวยครับและบอลมาต่อที่โฟลองเมนดี้โฟลองเจ้านี้ไงยกไปเลยแล้วกันนะบอลมาต่อที่ลงกาลงกาได้ไหมไม่ได้ครับผมโดนสวนมาตอนนี้ได้อยู่ฮะแล้วบอลกลับมาต่อลงกาจับแล้วปั่นลูกนี้ก็โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ และก็หมดเวลาครับผมแล้วมาดริดชนะเอลเช่ด้วยสกอร์ห้าประตูต่อศูนย์ครับ ลงกาประชาเมฆฟอร์มดีต่อเนื่องครับผมเอาบอลกลับบ้านไปอีกแล้วครับ
Throughout, and I bet they can't wait for the next round.
โอ้โหนี่ฮะลงกาครับผมเรตติ้งนะครับผมเต็มสิบครับยิงได้ห้าประตูครับผมแล้วจากการยิงประกอบเจ็ดครั้ง conversion rate สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับโหด เกิน
Yeah, he was class today, and
อ่าละครับคุณผู้ชมเกมถัดไปครับผมจะเจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับตอนนี้ตารางคะแนนเป็นประมาณนี้เลยครับที่หนึ่งเป็นเซบีย่านะครับผมมีห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับผมทางด้านของเรอัลมาดริดมีสี่สิบเก้าแล้วก็แอตมาดริดมีสี่สิบแปดนะครับถ้าเราชนะนะครับผมเกมนี้ครับผมก็จะเป็นห้าสิบสองแต้มเราก็จะขึ้นที่หนึ่งนะครับผมเป็นเกมชิงที่หนึ่งของแท้เลยนะครับคุณผู้ชมเพราะถ้าแอตมาดริดชนะเราได้นะครับผมก็จะไปเทียบเท่ากับเซบีย่านั่นเองนะครับผมก็บอกเลยว่าเกมนี้เป็นเกมวัดเลยครับผมว่าเราจะสามารถทิ้งห่างแอตมาดริดได้หรือเปล่าไปครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้ก็นักเตะก็ชุดใหญ่เช่นเคยเลยนะครับผมโอ้บอกเลยว่านักเตะของมาดริดนี่แม่งแปดสิบห้าบวกแทบทุกคนแล้วยกเว้นฟลองเมนดี้ครับผมแม่งเดือดจริงๆครับ status เนี่ยไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มาครับผมเราอยู่กัน
The cameras focused on one man.
ที่ ซานติอาโกเบอร์นาบิวนะครับผมวันนี้
A sensational performance last time out. Can we expect the same again today?
ฝากกดไล ค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผม ด้วยนะครับ
Stay with us. We're live.
อ่านะเกมในวันนี้เรตติ้ง แปดจุดห้า ครับผมส่งสำเร็จในแดนคู่แข่ง สี่ ครั้งเลี้ยงบอลสำเร็จ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยครับ let's go มาถึงจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮมครับจูดจังหวะนี้เอาไงฮะดึงดึง ดึงแล้วตบไหมตบมาฮะบอลมาต่อยชวนไม่นี่ฮะไหลมาต่อถึงลงกาลงกาฝากคืนก่อนเลยครับโอเบเด้และลงมาต่อที่โรดิโก้โรดิโก้อยู่นี่ฮะโรดิโก้อยู่นี่มาต่ออย่างนี้ลงกายิงเลยแล้วกันก็ยังไม่ได้ครับและยิงไกลลูกนี้ก็โอ้โหโอบลักเซฟไว้ได้ อ่าแล้วบอลอย่างเงี้ยมาแล้วมาแล้วก็ขวดที่ก็มาไม่ได้ครับแล้วบอลมาถึงจังหวะนี้ครับผมได้อยู่โรดิโก้มาที่ลงกาปั่นลูกนี้ดูก็โอ้โห ยังเซฟได้ผมยานโอบลัก ทาริสกาไปต่อครับผมจังหวะนี้บอลมาที่ได้ของยอเรนเต้ ยอเรนเต้ sprint มาแล้วยอเรนเต้ sprint มาแล้วฮะจังหวะนี้
Incredible game
และเปิดไหมเปิดไหม
One of the best.
ยังไม่เปิดและมาตอนนี้มาที่คาราเกอร์คาราเกอร์ไหลมาตอนนี้ก็โอ้โหเลเต้เซฟได้ล้ำหน้าด้วยครับ นะครับบอลเปิดมาจังหวะนี้ครับผมได้อยู่ครับบอลมาถึงครับแล้วก็แทงไปต่อครับวินนีซิอุส วินนีจังหวะนี้เอาไงวินนีวินนีวิ่งมาวินนีสวยแล้ววินนีตบมาต่อและยิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โห ไม่เข้ากรอบครับเชี่ย
He's got to do better there.
โอ้โหตกมาอย่างสวยเลยครับแล้วก็ยิงไป โอ้โห ครับบอลมาต่อที่ลงกาครับลงกาเจ้านี้ไงไหลมาต่อเบาๆครับบอลคืนมาที่โวเบเด้ มาที่โรดิโก้โวเบเด้โวเบเด้เจ้านี้ไงโวเบเด้ โวเบเด้เจ้านี้ไงดึงมาแล้วก่อนแล้วคืนมาฮะเจ้านี้แล้วก็ไหลมาต่อที่ลงกาปั่นดูลูกนี้ก็โอ้โหชนคานเฮีย มาถึงโรดิโก้โวเบเด้แล้วก็แทงมาต่อที่สวยครับแล้วก็ตบมาต่อครับบอลมาให้ที่ได้จูเบแฮมแล้วก็เจ้านี้ดึงดึงก่อนแล้วคืนแล้วเจ้านี้ได้อยู่แล้วก็แทงมาไหมโอ้โหไม่ได้ครับ แล้วบอลมาต่อนี้ได้อยู่ ได้อยู่จนนี้ก็ยัดเสาแรกไปเลยเรียบร้อยครับโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับมาแล้ว โอ้นี่ครับหาช่องจนได้ครับผมลงกา
Well, here's the replay.
นี่ไงยาเสาแรกไปเลยครับ
Simpler finishes you'll see this week. From that sort of range, there was never really
และเริ่มมีการเปลี่ยนตัวนะครับผมคุณผู้ชม
It wasn't far away.
ฝั่งตรงข้ามครับผมเอาเดอะปอลเข้ามาแทนลิเกลเม่ครับ ได้อยู่ครับผมเด้ไหลมาต่อตัวนี้โรดิโก้แล้วโกแทงมาต่อเลยครับแล้วตัวนี้ดึง ดึงได้ไหมดึงได้ขนาดไหนดึงได้ขนาดไหนฮะตัวนี้ดึงได้ขนาดไหนฮะ แล้วก็แทงมาต่อครับได้อยู่และบอลมาฮะจังหวะนี้บอลมาที่บอลเด้แล้วมาถึงลงกายังขู่จะยัดไม่ได้ครับ บอลมาที่ทาริสกาครับทาริสกาไหลลงมาต่อตัวนี้ครับบอลมาที่ยอนเต้ครับ ยอนเต้เจ้าเดียวไงครับพลิกมาก่อนแล้วเข้ากลางมาครับบอลมาที่กาลเกอร์ครับแล้วไปถึงเจ้านี้ได้ของบาริออสบาริออสแทงมาต่อตัวนี้ก็อยู่เร็วเล็กยิงก็โอ้โหเลสเตเซฟได้อยู่ครับ ครับบอลนี้เอ็มบัปเป้ครับผมมุงมาต่อได้ครับบอลมาให้ที่ได้ของลงกา ลงกาวิ่งยาวๆนะครับผมขออนุญาตวิ่งยาวๆไม่รู้จะจะวิ่งไหวหรือเปล่าครับแต่ไปก่อนเลยแล้วกันนะเจ้านี้ลงกาเอาเลยครับผมแล้วลงกาเจ้านี้ลงกาเห็นเพื่อนอยู่ลงกาเห็นเพื่อนอยู่จุดนี้ก็ตกมาต่อแล้วก็ยิงเรียบร้อยวินนี่ซูจูเนียร์มาพอดีครับผม สองประตูต่อศูนย์ครับ สวยงามสวยงาม โอ้นี่ครับบอลจนนี้ครับผมดูฮะวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็
Here's the replay, and it's so impressive how quickly they go from back to front.
ตบมาต่อจนนี้ก็
And then from that sort of range, he's never going to miss that, is he?
วินิซุสมา พอดีครับโอ้ โห
It's an easy finish in the end.
และก็หมดเวลาครับผม เรอัลมาดริดชนะแอตมาดริดด้วยสกอร์ สองศูนย์ ครับผม ขึ้นที่หนึ่งแล้วเป็นที่ เรียบร้อย
Positive performance. Some of the play today was great to watch.
เดือดเดือด
They moved the ball quick and created some really good openings. It's a good result.
เกมในวันนี้ลงกาเรตติ้งเต็มสิบแล้วหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ยิงตรงกรอบไปสามครั้งนะครับผม conversion rate น้อยหน่อยนะ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วครับคุณผู้ชมเกมเจอกับโอซาซูน่าเดี๋ยวผมจะขอ simulate match ไปเลยนะครับอ่านะครับชุดใหญ่จัดหนักเต็มเช่นเคยครับพร้อมแล้วก็สาม สอง หนึ่งไปครับ มาดริดชนะสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับผมประตูจากลงกายครับโอเคฮะสามแต้มก็ดีนะรอดไปครับ เอาละครับคุณผู้ชมเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกับชิโรนาดีกว่านะครับผมอยู่อันดับสูงแสดงว่าต้องมีอะไรดีนะครับผมอันดับที่หกแน่ตอนนี้เรอัลมาดริดครับผมมีห้าสิบห้าแต้มนะครับผมนำห่างบาร์เซโลนาอยู่ที่สามแต้มนะครับคุณผู้ชมแอตมาดริดฮะตอนนี้มีห้าสิบเอ็ดแต้มนะครับเซบีย่าห้าสิบเอ็ดแต้มเช่นกันนะครับผมชิโรนาตอนนี้มีสามสิบแปดแต้มนะครับแต่ก็อันดับที่หกเลยนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปตัดคะแนนกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเราจะโดนตัดหรือเปล่านะฮะอ่าแล้วครับคุณผู้ชมก็นักเตะก็ชุดเดิมเลยครับผมลูวาเวเด้ฮะจับคู่กับลูก้าโมดิชนะครับผมในวันนี้ในแดนกลางครับผมแล้วก็ไปกันเลยฮะอยู่ที่ซานติเอโกเบอร์นาบิวครับ อ่าแล้วครับคุณผู้ชมฝากกดไล
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
ค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ ด้วยนะครับผม ไปฮะเกมสุดท้ายแล้ว นะครับ
All the action here on E A T V.
เกมนี้ลงกาเรตติ้ง เก้าจุดศูนย์ หลีกเลี่ยงความพ่ายแพ้แล้วก็ส่งสำเร็จแดงคู่แข่งสี่ครั้งนะครับได้เลยครับไป แล้วบอลนี้ยกมาครับไปฮะ อ่าแล้วลงกาครับลงกาต้องสู้สุดชีวิต แล้วก็เปิดมาต่อแล้วก็ลูกนี้โค้งโรดิโก้ไม่ได้ครับ แล้วบอลมาต่อให้ตัวนี้ไหลมาต่อได้อยู่ลงกายิงลูกนี้ก็ไม่ได้ครับยังติดอยู่ครับ อ่าเราจะพอมีช่องสวนบ้างอะไรบ้างนะครับผมต้องเล่นให้ดี แล้วบอลมาต่อที่ลงกาเบียดมาเบียดมาแล้วก็ยัดไปเลยเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับผมโอ้โหเป็นไงใช้ความแข็งแกร่งเขาเรียกความแข็งแกร่งเบียดครับ โอ้นี่ครับเป็นไงฮะดูครับรับบอลมาแล้วดูครับผมวิ่งเบียดเบียดซ้ายเบียดขวาจนหลุดมาได้ครับแล้วก็โอ้โหปั่นลูกนี้ฮะคมกริบ บอลมาต่อตัวนี้บอลเด้ดักไว้ได้สวย ไปครับบอลมาต่อเจ้านี้ครับผมขึ้นมาที่วินนีซุจูเนียร์วินนีเจ้านี้ได้อยู่และแทงมาต่อเจ้านี้ครับโอเคล้ำหน้า โรดิโก้มาที่ได้บาเบ้แล้วเจ้านี้ได้อยู่ครับ ตบลงมาต่อครับบอลไปต่อเดี๋ยวนี้เฟเดริโก้บาเบ้บาเบ้เจ้านี้ยังไงดึงมาต่อแล้วก็คืนมาสวยครับแล้วไหลไปต่อลงกายิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับผมเปาตอเรส บอลมาต่อเจ้านี้ครับบาเบ้บาเบ้เจ้านี้ยังไงฮะยกมาเลยครับแล้วบอลเจ้านี้ลงกาไปครับ ได้อยู่ลงกาได้อยู่ลงกาเจ้านี้ได้อยู่ได้อยู่ที่แปลว่าได้ไหมไม่ได้โอ้โห แล้วบอลเปิดมาผมเจ้านี้โขกทิ้งมาก่อนเลยครับแล้วบอลมาเข้าทางครับเจ้านี้ได้อยู่ฮะชัวเมนี่มงได้ไหมไม่ได้ครับแล้วบอลมาเข้าทางเจ้านี้มาที่ด้านของโมดิชชัวเมนี่ไหลไปต่อลงกาขึ้นมาต่อเจ้านี้ครับบอลที่บอลเด้ครับแล้วจังหวะนี้มาต่อฮะลงกาลงกาพลิกมาแล้วจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหโดนชนจังหวะนี้ได้อยู่ครับแล้วก็ซัดไปเลยลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหเป็นไงฮะชนกระจายแต่ก็กลับมาได้ สองศูนย์ไปครับ โอ้นี่ครับผมวิ่งมาชนลูกนี้แล้วก็ดูฮะลงไปแล้วก็ลงกากูแข็งแกร่งอยู่แล้ว
That's a good goal.
โอ้โห และก็หมดเวลาครับผม เรอัลมาดริดชนะชิโรนาด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับผมเกมนี้ โอกาสน้อยไปสักนิดครับผมแต่ชนะได้ก็โอเคแล้วครับคุณผู้ชม
They defended well enough, they dominated midfield, and they created chances as well. It's a great performance.
เกมนี้ผมเรตติ้ง เก้าจุดหก ครับผมยิงตรงกรอบสามครั้งได้มาสองประตู conversion rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคแล้วฮะ เอาละครับคุณผู้ชม part นี้เราก็เอาไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยว part หน้าครับผมเราต้องโคจรมาเจอกับบาร์เซโลนาอีกแล้วนะครับผมในศึกโคปาเดลเรรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับยังไงก็ฝากติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะก่อนจะจากกันไปครับผมรบกวนฮะช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่อง SacrificeGamer นะครับผมและเดี๋ยวไว้พบใหม่ part หน้าคุณผู้ชมแล้วเจอกันนะครับ